อาิโียมิเเมนาสกาเรนะคบงาิโกทยามิเอเมนาสกาเรนะสังฆาอาิปเยามิอะหังสัมาสัมุโธภะควาปุตาังภะคะวะตังอะิวาเทีม อัตราภาพแตกอการพาทัเพื่อมาทํา่อขององตมิตรศักดิ์สิทธิ์องค์ตมิตรเข้ามาทำการพุทธเ้าให้ไดบรรดาลักษณะผูจนยากจนทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วงในการไว้อะไร แก่ผู้วัดผู้ที่วานในชผวงที่จากจพวกเราทุกข้ามไปซึงในการแสดงพระธรรมวินศานา,า,าในขั้นตคือสุดท้ายในทุนนี้ผู้งเปนน็นพระเจ้าข้ามีความประสงค์ให้จะให้ิตาจแสดงพระธรรมวิศานา ก็เรืจากการสวดมหาิธรที่เป็คุนวาเป็นโอกาสเป็นวาระสุดท้ายในวันในจันทรเป็นศุกุ์น้ก็ในวันุนี้จะาเกิตการต่อต่อที่ดีอีกครั้นจะเกิตการต่ออที่ดี oh uh -huh. Yeah. Uh -huh. Gracias. Uh -oh. ติดตั้งแล้วตั้งยังอ่าก็มันยิงหลบไแล้วล่ะไม่มีอ๋อเธอครับเครับได้คับได้ติดั้งได้ิดรั้งอย่าดูผมเดี๋ยวร้องไห้เร็วพอมีน้ำมาแล้วบอกให้เร็วเชียรใครมีบุหรี่ใครมีบุหรี่ไอ้ร้งครับุหรี่มาให้กูสูบด้วยนี thank